รายการเรื่องเล่าก่อนนอน นำเสนอเรื่อง กระหังนายขัน ตอนที่สี่ ตอนจบ ขันนั้นยังไม่กล้าปริปากบอกกับใคร ว่าตาพวงเป็นผีกระหัง เพราะหากว่าเขาบอกให้ทุกคนรู้ ตาพวงก็คงไม่ปล่อยเอาไว้แน่ เพราะตาพวงก็คงต้องบอกกับชาวบ้านเช่นเดียวกัน ว่าตนนั้นก็เป็นกระหัง ขันจึงปิดปากไว้เงียบ งานศพของยายน้อยได้มีขึ้นอย่างเรียบง่ายที่บ้านของขัน ในตอนที่พระสวด ขันยกมือไหว้ไม่ได้ เพราะรู้สึกร้อนอยู่ข้างใน และงานศพจะมีเพียงหนึ่งวัน เพราะเป็นการตายโหง ตอนพระสวดที่วัดก่อนการเผา ขันก็ไม่ได้ยกมือขึ้นไหว้ เขาทำได้เพียงเดินเลี่ยงออกมาให้ไกล แต่ก็ไม่มีใครจับสังเกตนี้ได้ นอกจากสัปเหร่อเงา และงานศพก็ไร้ซึ่งเงาของตาพวง เมื่อเผาศพยายน้อย และงานศพได้สิ้นเสร็จไป ยายน้อยก็เหลือไว้แต่ชื่อ และความดี ขันนั่งเศร้าซึมอยู่คนเดียวบนบ้าน พอมืดค่ำแล้ว ชาวบ้านก็ปิดบ้าน ไม่มีใครออกไปไหนอีก จะมีเพียงกลุ่มของชายฉกรรจ์ที่เดินออกลาดตระเวนเท่านั้น ขันบาดเจ็บที่หัวไหล่ เขาจึงสั่งหยุดพักการลาดตระเวนไว้ ในค่ำคืนนี้นี่เอง ก็เป็นคืนเฝ้ายามและเดินลาดตระเวนของคุ้มผู้ใหญ่บ้าน ลุงทองนั้นจำได้ว่าในคืนที่กระหังออกล่า ในวันที่ยายน้อยตายนั้น ทุกคนที่ออกลาดตระเวนทางทิศตะวันตก ไม่มีใครเห็นกระหังสักตัวบินผ่านไปเลย ลุงทองจึงปักใจเชื่อว่า ผีกระหังจะต้องอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้แน่ๆ คืนนี้ทุกคนจึงเดินลาดตระเวนไปทั่วหมู่บ้าน ขันนั้นนั่งคับแค้นใจกระหังตะพวงยิ่งนัก ขันได้แต่รอวันเวลาที่จะแก้แค้น แต่ทันใดนั้นเสียงปืนได้ดังขึ้นมาจากทางด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้าน ขันรีบวิ่งไปคว้าปืนลูกซองที่เป็นสมบัติชิ้นเดียวที่ตาจองตาแท้ๆทิ้งไว้ให้ก่อนตาย ปืนลูกซองที่ใส่กระสุนหนึ่งนัดไว้เรียบร้อยแล้ว ขันจึงวิ่งไปทางทิศตะวันตกตามทิศทางของเสียงปืนในทันที เมื่อขันวิ่งไปถึงจุดเกิดเหตุ ก็พบกับร่างที่นอนเป็นศพอยู่สองร่าง คือชายฉกรรจ์สองคนที่ยิงปืนไล่ล่าผีกระหัง แล้วโดนกระหังมันสู้กลับ ก่อนที่ทุกคนจะวิ่งมาเจอศพ อสูรกายก็ได้บินหนีไปก่อนแล้ว พวกเขาเห็นเพียงร่างที่บินสูงและไกลออกไป มันช่างโหดร้ายจริงๆ มันเพียงทำร้ายเท่านั้น มันไม่ได้กินส่วนไหนของไอ้ผินและไอ้กบเลย พวกมันสองคนต้องมาตาย เพราะปกป้องหมู่บ้านเราแท้ๆ เวรกรรมจริงๆ เสียงลุงผู้ใหญ่เอ่ยขึ้น อย่างเห็นอกเห็นใจชายทั้งสอง และความแค้นที่ตลบอบอวนมากมายอยู่ข้างใน ขืนปล่อยไว้แบบนี้ พวกเราต้องตายกันหมดแน่ลุงผู้ใหญ่ ทำยังไงดี เสียงของเพลิง ชายผู้ตามติดภารกิจกับลุงผู้ใหญ่ ลุงผู้ใหญ่ไม่ได้ตอบอะไรออกไป ได้แต่ทิ้งตัวลงไป นั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆศพของไอ้ผิน และไอ้กบอย่างหมดอาลัยตายอยาก ขันมองดูแล้วสลดหดหู่ยิ่งนัก ความแค้นยังไม่ทันได้คลาย แต่มันกลับเพิ่มพูนขึ้นมาอีก ขันจึงรีบวิ่งกลับเข้าไปบ้าน เอาขันจะรีบไปไหน ขันได้ยินเสียงจากทางด้านหลัง แต่ก็ไม่ได้สนใจ รีบวิ่งต่อไปที่บ้าน แล้วขึ้นไปบนบ้าน และตะโกนร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่จะใส่กระด้งและสาก แล้วบินออกจากบ้านไป กระหังนายขันบินเข้าไปที่หน้าต่าง ที่ห้องที่คาดว่าน่าจะเป็นห้องของตาพวง และขันก็กะได้แม่น เพราะห้องนั้นมันเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ ขันได้เห็นข้างในห้องนอนอันสุดลึกลับ และเป็นความลับของตาพวง ขันได้ทำลายโต๊ะหมู่บูชาที่มีกระโหลกศีรษะของคน ลูกประคำสีดำ ขวดน้ำมันเล็กใหญ่ เส้นผมของคนจำนวนมาก มีทั้งหญิงและชาย เพราะมีผมสั้นและผมยาว และกระดูกมือกระดูกแขนอีกจำนวนหลายชิ้น ขันน้ำที่มีน้ำวางอยู่ที่โต๊ะหมู่บูชา ดอกไม้บางชนิด ธูปและเทียนขันได้ทำลายทิ้ง เสียงดังอึกทึกครึกโครม แต่คนในบ้านก็ไม่มีใครกล้าลุกขึ้นมาดู เพราะกลัวในสิ่งที่ตาพวงห้ามไว้ ขณะที่ทำลายโต๊ะหมู่บูชาของกระหังตาพวงจนเละเทะไปหมด ขันก็หยิบกริชเล่มหนึ่งขึ้นมา เป็นกริชที่มีอักขระมากมาย วางอยู่ในตู้ลิ้นชัก ซึ่งตั้งอยู่ข้างโต๊ะหมู่บูชา เพราะตู้ลิ้นชักได้พลิกคว่ำด้วยแรงของกระหังขันที่มากมายและรวดเร็ว เมื่อตู้ลิ้นชักนั้นพลิกคว่ำ กริชเล่มนี้จึงกระเด็นออกมา ขันในร่างของกระหังหนุ่ม เมื่อเห็นกริชอาคมก็ได้ยิ้มออกมาด้วยมุมปากข้างเดียว เพราะกริชเล่มนี้จะต้องสามารถทำลายกระหังตะพวงได้มากกว่าสากของเขาเป็นแน่ เผลอๆอาจจะทำให้สิ้นกระหังตะพวงได้เลย เพราะกริชที่ขันถืออยู่นั้น มันคือกริชอาคมที่สามารถฆ่าตาพวงและฆ่าขันได้เลย ทันใดนั้น เสียงลมพายุพัดมาอย่างรวดเร็ว เข้ามาทางหน้าต่าง พรวดเดียวกระหังตาพวงก็เข้ามายืนอยู่ในห้อง ตาพวงตกใจที่เห็นกระหังขัน และเห็นห้องที่ใช้ฝึกคาถาอาคมของตนพังเสียหาย จึงเปลี่ยนจากความตกใจเป็นความโมโหและแค้นใจในอีกวินาทีต่อมา ด้วยความว่องไวของกระหังอาคมจึงผลักกระหังขันอย่างแรง ร่างของขันกระแทกไปที่ฝาบ้านอย่างรุนแรง อาก กระหังนายขันล้มไปที่ข้างฝา แต่ยังมีสากที่เป็นหางช่วยกันกระแทกไว้ แต่ขันก็ได้รับบาดเจ็บจากแรงที่อัดไป ขันกระพือปีกเข้าหาตาพวงอย่างรวดเร็ว มือที่ถือกริชอยู่เตรียมปักเข้าไปที่อกของกระหังตาพวง แต่ด้วยความไวของตาพวงจึงหลบได้ทัน เสียงต่อสู้เพื่อแย่งกริชอาคมกันดังสนั่นไปทั่วทั้งบ้าน จนคนในบ้านของตาพวงต้องลุกขึ้นมาฟังเสียงที่ผิดปกตินั้น แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาดู และพร้อมกันนั้น เสียงของกลุ่มชายฉกรรจ์ทั่วทั้งหมู่บ้านก็วิ่งมาทางบ้านของตาพวง ชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านกว่าห้าสิบคนได้ล้อมบ้านของตาพวงเอาไว้ แล้วหนึ่งในนั้นได้ตะโกนเรียกให้คนในบ้านของตาพวงนั้นออกมาจากบ้าน ด้านในหน้าต่างที่เปิดทิ้งไว้ ก็ยังมีการต่อสู้กัน ด้วยความแข็งแรงและรวดเร็วดั่งพายุของกระหังอาคมและกระหังเชื้อสาย จึงทำให้ฝาบ้านของตาพวงนั้นพังลงมา ร่างของกระหังขันและกระหังตาพวงร่วงหล่นลงมาพร้อมกับฝาบ้าน โครม ด้วยคบเพลิงที่มีอยู่มากมายของกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ล้อมบ้านของตาพวงเอาไว้ พวกเขาจึงเห็นใบหน้ากระหังทั้งสองตนได้อย่างชัดเจนว่ากระหังอาคมก็คือใบหน้าของตาพวง และอีกตนที่เป็นกระหังเชื้อสายก็คือขัน ท่ามกลางความตกตะลึงของกลุ่มชายฉกรรจ์กว่าห้าสิบคนและคนในบ้านของตาพวงที่วิ่งออกมานอกบ้านทัน กระหังทั้งสองตนได้ต่อสู้กันต่อหน้าต่อตาทุกคน กระหังนายขันกำลังจะแย่ เพราะสู้ความว่องไวและความโหดร้ายของกระหังอาคมไม่ได้ จึงพลาดท่าล้มลง กระหังตาพวงกำลังจะแย่งกริชออกจากมือขัน เสี้ยวของเสี้ยววินาที ขันก็นึกขึ้นมาได้ว่า คืนที่เขาต่อสู้กับกระหังตาพวงก่อนหน้านี้ เขาดึงหางของตาพวง แล้วตาพวงก็ร้องออกมาอย่างเจ็บปวด และทันใดนั้นกริชอาคมก็ได้หลุดมือออกจากขันไป ทันใดที่มือว่าง ขันก็ผละตัวเองหลบออกจากกริชอาคมนั้น แล้วรีบดึงไปที่หางของกระหังตาพวงอย่างรวดเร็วและรุนแรง เสียงร้องออกมาอย่างเจ็บปวดที่สุดของกระหังตาพวง ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นอยู่หลายนัด เจาะไปที่ร่างของกระหังตาพวงเกือบสิบนัด เพราะผู้ใหญ่บ้านได้สั่งลูกบ้านไว้ไม่ให้กระสุนยิงโดนนายขัน จึงยิงจังหวะที่ได้เท่านั้น ความเจ็บปวดของตาพวงจึงทำให้กระหังอาคมตาพวงนั้นลดความรวดเร็วลง และนิ่งไปชั่วขณะ กระหังนายขันจึงใช้ความว่องไวและแรงที่มีอยู่ทั้งหมด แย่งกริชอาคมออกมาจากมือของตาพวงก่อนที่จะฟันเข้าไปที่หาง จนหางนั้นขาดกระเด็น เลือดสีดำได้พุ่งออกมาราวกับน้ำพุสีดำ อาก เสียงกระหังตาพวงร้องอย่างโหยหวน ก่อนที่จะฟุบหน้าลง และแน่นิ่งไป ท่ามกลางเสียงร้องไห้ของลูกสาวและยายพินเมียของตาพวง ขันล้มไปนอนที่พื้นดิน เพราะความเจ็บปวดจากบาดแผลที่เกิดจากการต่อสู้ ผู้ใหญ่และลุงทองสองหนุ่มที่เหลือหนุ่มน้อยเต็มทีแล้ว เป็นผู้ที่ใจกล้าได้ถือปืนในท่าเตรียมยิงและวิ่งมาทางขัน ขัน นั่นเองใช่ไหม ใช่ ฉันเองลุงผู้ใหญ่ เออ ขันมันจำพวกเราได้วะ ข้ารู้ เอ็งเป็นคนดีขัน เอ็งจะไม่ทำอะไรพวกเราใช่ไหมวะ มากันทั้งหมู่บ้านขนาดนี้ จะให้ฉันทำอะไรได้หรือลุง โอ้ย เออ จริงของมันวะ เสียงของลุงทอง กระหังนายขันลุงทอง ไม่ใช่ขัน ลุงผู้ใหญ่พูด พร้อมกับวางปืนลง เออ เออ ใช่อย่างที่ลุงผู้ใหญ่ว่าแหละ เอ็งเป็นยังไงบ้างขัน ยังไหวอยู่ไหม ลุงผู้ใหญ่ถามอย่างเป็นห่วงเป็นใย ขันเอ่ย เอ็งปราบกระหังอาคมตาพวงได้ พวกเราจะไม่ฆ่าเอ็งอย่างแน่นอน ลุงทองพูดขึ้น แต่เอ็งต้องย้ายออกจากหมู่บ้านเรานะ ไม่อย่างนั้น พวกเราอยู่ไม่สงบสุขแน่ ได้ได้ ฉันรับปากลุง เสียงของชาวบ้านดีใจ ตะโกนชัยโยเสียงดังไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ลุงผู้ใหญ่ กริชเล่มนี้ ลุงผู้ใหญ่เก็บเอาไว้เถอะ อืม ขอบใจเอ็งมากนะขัน เอ็งนี่มันมีเวรมีกรรมอะไรนักหนาวะ เหลือตัวคนเดียวก็น่าสงสารมากพอแล้ว ยังจะมากลายเป็นกระหังไปอีก เวรกรรมจริงๆ อันที่จริงแล้ว ลุงทองและลุงผู้ใหญ่ ก็ได้สงสัยตาพวง ตั้งแต่คืนที่ตาพวงนั้นบอกให้ออกลาดตระเวนทางฝั่งทิศตะวันตกแล้ว และในคืนนั้นที่ยายน้อยโดนกระหังทำร้ายจนตาย เพราะบ้านยายน้อยนั้นอยู่ทางด้านทิศตะวันออก และตาพวงก็ไม่ยอมรับทำพิธีทางสายขาวมานานมากแล้ว จึงลงความเห็นกันว่า กระหังอาคมน่าจะเป็นตาพวง จึงนำพาชาวบ้านเดินมาที่บ้านของตาพวง และทันได้ช่วยขันไว้ ขันนอนพักรักษาตัวอยู่หลายวัน โดยมีลุงทองและลุงผู้ใหญ่ช่วยกันดูแล เมื่อขันหายดี จึงเก็บข้าวของ เงินทอง กระด้งและสากย้ายออกไปจากหมู่บ้าน โดยที่ขันนั้นใช้เงินของลุงอานที่ให้ไว้จำนวนมากนั้น และเจียดออกมาเพียงส่วนหนึ่ง เพื่อมาซื้อเกวียนวัวของลุงผู้ใหญ่ ก่อนที่จะอำลาและจากไปอย่างสันติ และหลังจากนั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านห้วยลึกก็สงบสุข ไม่มีผีกระหังมารบกวนอีก และไม่เคยมีผู้ใดได้เห็นนายขันอีกเช่นเดียวกัน แต่ทุกคนก็เชื่อกันว่า ขันยังอยู่และสุขสบายดี เพราะขันนั้นเป็นคนดีนั่นเอง